วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กับ สาวถ้ำของเรานะคะห่างหายกันไปหลายวันเลยนะเนื่องจากว่า ช่องของเจนะคะลงไม่ได้แล้วนะทุกคน มันโดนระงับไป1 อาทิตย์นะคะ น่าสงสารอ่ะ วันนี้ในรอบลัคกี้นะคะเราก็เลยมาล่าสาวถ้ำกันหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าทุน 2,000 ของเรานี่จะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ มาแบบซื้อฟรีข้ามขั้นไปเลยไหม <laughs> อุ้ย ยังไงลูกโอ้ยชัดพี่ดีเมย์โอ้ย เธอแตกนอกเบ็ด20โอ้ยตายแล้ว นี่ค่ะของดีบอกต่อ <laughs> เอ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ เราบอกแล้วเห็นไหม แน่ความสุดมันอยู่ตรงนี้นะคะมาปุ๊บแตกปั๊บมาปั๊บปั๊บแตกปุ๊บปุ๊บ <laughs> เอ้ย ไปกันยาวๆเลยนะคะกำไรมาแล้ว 2,000 วันหมูวันแมว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน bet ไปเป็น bet 40ละกันเนาะ ก็ถ้ากด auto แล้วมันเข้านะเอ้ยวันนี้ทำไมเข้าง่ายจังวะ เอ้ยยังไง scatter ยังไงลูก ยังไง scatter ช่องสุดท้ายของฟรี ฟรีไหมโอ้โหจัดไปดีจัดไปดีจัดไปดีอีเมโอ้ย มันสุดตรงนี้แหละ แหม แตกนอกไม่พอนะคะแถมฟรีให้ด้วย จัดไป10หมุนนะทุกคน ของฟรีเราไม่คาดหวังมากนะคะให้ได้กำไรก็พอแล้วโอ้ยยังไง scatter ยังไงลูก scatter ยังไงลูกโอ้ยไม่มานะคะคิงได้ไหวชักยังไงลูกยังไงลูก scatter โอ้ยกูลุ้น scatter อย่างเดียวเลยนะ ยังไงขอหน่อย ขอหน่อยโอ้ยเย็ดเปียด เอ้ยลุ้นจัง ไม่ตกวะ ยังไงลูก scatter เย็ดเปียดไม่ตก ให้กูลุ้นอยู่ตั้งนาน ไปกันต่อนะคะ เฮ้ ไปลูก ว่ายังไง ว่ายังไง วายชักดอกนี้ยังไงต่อไหมเรียบร้อยค่ะแหมน้อยนิดเหลือเกินเย็ดเปียด ของฟรีนะคะน่าจะไม่ถึงพันนะดูละ อ๋อยังไงอีกนิดนึงถึงพันไหม หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย โอ้ยไม่เข้านะ ของฟรีได้กันมานะคะ ของฟรีได้กันมา นิดๆหน่อยๆอุ้ย scatter เข้าดีจังเลย ไม่ เธอจะเข้าดีไปแล้วนะ โอ้ยได้บ่อยมาก เข้าง่ายขนาดนี้นะคะ กับช่วง lucky เดี๋ยวเราเลื่อนไป bet 40นะ เดี๋ยวเลื่อนไป bet 40กัน ว่าไงลูก อุ้ยไม่มานะ แตกแล้วก็ เว้นระยะกันสักแป๊บหนึ่งนะคะไม่จำเป็นต้อง หมุนต่อยาวๆนะบอกเสมอบอกทุกครั้งบอกทุกครั้งเลยนะคะเวลา เล่นเวลาทำคลิปมาลงให้นะ ไม่จำเป็นต้องกดต่อนะคะใครที่รู้สึกว่าพอใจแล้วก็วิ่งหนีได้เลยนะ อย่าโลภนะคะเล่น มาบอกเฉยๆอ่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำไม่เล่นตาม วันนี้ก็มาลงในช่อง V2 ให้อยู่นะ ก็ขอภาวนาว่า อย่าให้มันหายไปอีกแล้วกันเนาะ ขอโทษกันไปนะคะที่เป็น40ยังไงลูกเอ้ยได้อยู่ เจ ลุ้นเข้ายากเหลือเกินนะ เฮ้ยชุบบับ มาเป็นเสียงสาวสวยๆนี่ครับวันนี้ ยังไงลูก กลายเป็นว่า พอปรับ bet ขึ้นมาเป็น bet 40นะครับ bet 40ไม่ค่อยจ่าย ไม่เหมือน bet ยี่นะ bet ยี่จ่ายแรงมาก ยังไงลูก โอ้โหยึดเปลี่ยนไม่ใจเลยวะ ทำไมไม่เหมือนเบ็ดยี่วะ ค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่จ่ายจริงๆด้วย ฮ่า ได้อยู่ นิดๆหน่อยๆก็เอามาลูกมา นิดน้อยเหลือเกินนะคะก็ยังกำไรอยู่นะกำไรอยู่ที่ 2,000 นะ ไม่ซีอยู่ไม่ซี ไม่รู้ว่า ฟรีสปินเบ็ด40จะให้เราไหมข้างนอกไม่ค่อยจ่ายเราอะ ไปก่อนนะคะ ก็ยังเป็นกันไปที่60นี่อยู่นะ มุนดูว่ามันจ่ายไหม สังเกตดูนะคะวันนี้มาแบบไม่เทอร์โบนะอยู่นะ auto ก็เป็นแบบ auto ธรรมดานะครับไม่กดเทอร์โบเนาะ ก็แล้วแต่นะครับเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ มาแต่ละรอบเทคนิคก็จะเปลี่ยนไปก็แล้วแต่รอบนะโย60ก็ไม่จ่าย อะไรคะเนี่ย เอาเศษร้อยทิ้งยังไงลูก เผื่อมันแตกใหญ่ให้เรานะ ว่าไง อึดชึบ ต่อไหม อี ซื้อ100ให้40ใจร้าย ยังไงเอ่ยตุ้มตามค่าดอกนี้610ป้าบ ปะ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 ป้าบ อีกนิดลูกดอกนี้ก็90ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ไอ้ฟินฟินค่ะ เห็นไหมแต่ละเป็ดอัตราการจ่ายไม่เหมือนกันนะ ว่าไงเอ่ย ฮึบฮึบ ไอ้นี้ที่เรากระโดดไปเพราะมันเป็นกำไรเรานะ อาจจะพุกเข้าก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม ขึ้นไป200ขึ้นไป100แบบเนี้ย ไม่จ่ายแล้ววะ บาปก็ให้ค่ะ ซื้อฟรีสปินไม้ที่2ตอนนี้เหลือทุนของเราแล้วนะคะ จัดกันที่ bet 40นะอยู่นะไม้แรกเราซื้อกันที่ bet 20 1,000ไม้2เราซื้อกันที่ bet 40 2,000นะมาลุ้นกันดีกว่า ไม้นี้จะแถมให้เราไหม อ่ะ เอาไม้แรกไม่ได้ซื้อเนาะไม้แรกมันเข้าเอง เราแตกนอกแล้วก็เราปั่นอีกนิดนึงเรามาเข้าฟรีนะคะ ว่าไงเอ่ยขอหน่อย นิดนึงลูก โอ้ยไม่ตกอ่ะ น่าจะว่าวนะคะ เนี่ยพอซื้อแล้วไม่จ่ายเห็นปะ เย็ดเปียด อารมณ์เสีย ว่าไงสองหมุนขอหน่อยดิ ได้อยู่ต่อไหมลูกอุ้ยยังไง โอ้ยดอกนี้4608จัดปีดีเมย์โอ้ยตุ้มตามค่ะ มาไม้สุดท้ายไม้เกือบสุดท้ายรอดไปอีก เงินรางวัล super mega เรากันไปยาวๆที่รักกำไรแล้ว โอเค you know เข้าใจ understand yes แต่กันไปนะคะที่5024กำไรขึ้นมา 5,000 ซะงั้นโอเคเราจะไม่ต่อ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะไม่หรอกกลัวเสีย <laughs> โอเคนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับยีเม่ด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับฝากกดติดตามทุกช่องของเจโซด้วยนะช่วงนี้ก็จะไปลงคลิปกันในช่องของ King รวยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าถ้าหาก ช่องมันยังไม่ไปไหนนะก็เดี๋ยวจะมาลงกันให้ชมกันอีกนะคะใครอยากติดตามก็ไปกันที่ The King รวยได้เลยนะอยู่นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย